ลูกน้อยกลอยตาย
เพลงนั้นรู้สึกว่าน่าจะตามใครสักคน
<laughs>
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมา น่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพัน
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษนะ เรียนลูกเสือสตรีชั้นสาม
ยังมั่นคง
<laughs> ผู้ข้าพเจ้าเรียนเรียน
คุณความดีจะประจักษ์เป็นหลักฐา
สามท่อนด้วย
น ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาชาติไทยให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจะเป็นเครื่องพิสูจน์มา วันเวลาบอกคุณค่า ของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย คุณความดีที่สร้างไว้มิมีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุข หาใครเหมือน คุณความดีจะประจักษ์เป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึง ตราบนิรันดร์ ก็ขอ กราบสวัสดี พี่ๆเพื่อนๆและก็น้องนะคะ สำหรับวันนี้ ด้วยความรักความผูกพันที่เรามีให้กันนะคะ ไม่ว่าอย่างไร วันนี้ก็เป็นบรรยาบรรยากาศดีๆที่เราก็คงจะจำไว้ตลอดไปนะคะไม่ได้มีเฉพาะวันนี้ที่เรารักกันเรารักกันมานานแล้วแล้วก็เรายังรักกันอยู่แล้วเราก็จะรักกันตลอดไปนะคะก็ไม่มีความรู้สึกอะไรมากแต่ก็รู้อยู่ว่าเป็นอย่างไรนะคะก็ขอให้พี่พี่พี่ทั้งสองนะคะก็หลังจากเกษียณอายุราชการแล้ว ก็มีความสุขกายสุขใจแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบนะคะแล้วก็อุ๊ย ค่ะก็ขอบคุณมากค่ะ
ลูกจะร้องด้วยใช่ไหม แล้วก็ร้องเพลงด้วยนะ
เก่งเลยขึ้นเวทีตั้งแต่อายุน้อย
เออ
ยังไม่นอนเลย
เลย